แผ่นดินทองของไทยกว้างใหญ่ไพศาลสุขสำราญทุกบ้านทำการหากิน เลี้ยงกายเลี้ยงไทยทั่วทุกท้องถิ่นทั่วโลกยนยินผลพืชแผ่นดิน
วันนี้เรามาคุยกับพี่โยพี่พินโยนะครับ ที่ โคราชบ้านอะไรนะพี่
บ้านดอนยาวน้อยครับตำบลวังหิน
บ้าน อ่า
อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมาครับ
อ่า คือวันนี้มีโอกาสได้มาคุยกับพี่โย เรื่องข้าวนะครับพอดีพี่โยเนี่ยมีโอกาสได้ใช้ปุ๋ยดินพ่อยิ้มของเรา อยากจะถามพี่โยว่าเป็นยังไงบ้างครับข้าวปีนี้กับปีที่แล้ว กับการใส่ปุ๋ยดินพ่อยิ้มของเรา
ก็แตกต่างกันเยอะครับ สุดยอดเลยครับ คือที่นาแปลงเนี้ยปกตินี่จะเป็นดินเขาไม่ค่อยดี จะเป็นดินเค็มด้วยดินเค็มปน
อ่า ครับ
คือทุกปีนี่ปลูกแล้วไม่ค่อยได้ข้าว ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
อือฮึ
ก็จะปลูกปล่อยๆนะครับ นี่จริงๆผมใช้ปุ๋ยดินพ่อยิ้มนี่ก็ ทำแบบปล่อยๆเหมือนกัน <laughs> ก็คือหว่าน 25 กิโลต่อไร่
25 กิโลกรัมต่อไร่
ครับผม
คือหนึ่งถุงต่อหนึ่งไร่
1 ถุงต่อ 1 ไร่
อ่าฮะ แล้วปกตินี้ถ้าใช้เคมีนี้เท่าไหร่อ่ะพี่
ถ้าใช้ KB ก็จะใช้ประมาณไร่ละกิโลไร่ละ
ไร่ละ
1 กระสอบ
หนึ่งกระสอบของเคมีคือ 50 กิโลอ๋อแสดงว่าหนึ่งไร่
50 กิโล
หนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบเลยวัด
ครับครั้งแรกนะครับ
อ๋อ ทีนี้ ปีนี้งามแล้วปีที่แล้วเป็นไงบ้างพี่โย
ปีที่แล้ว
ข้าวปีที่แล้วที่ใช้เคมีเป็นไงบ้าง
ข้าวไม่ค่อยได้ครับรวงมันจะเล็ก แล้วก็จะเป็นรวงขาวเยอะ
อืม อ๋อไอ้รวงขาวที่มันออกมาแล้วมันรีบไปเลยใช่ไหม
ครับนะเขาเรียกข้าวลีบครับมันจะเป็นขาวทั้งรวง
อ่า อ่า
แต่อันนี้ ดูแล้วไม่ค่อยมี
ไม่มีเนาะสังเกตดูไม่ค่อยมีเลยเนาะ
ครับไม่ค่อยมี
อืม
แล้วรวง เนี่ย รวงมันยาวมากเลยครับรวงยาว
พี่ได้นับดูไหมว่าประมาณกี่เม็ดเนี่ย
มีที่ตอนนี้นับได้สูงสุดได้495 ครับ 495 เมตร
495 ต่อหนึ่งรวงอย่างเงี้ยนะครับ
ต่อหนึ่งรวงครับ แต่มันไม่ทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามันมีรวงที่มันใหญ่ขนาดนั้นใช่ครับ
สูงสุดใช่ไหม ถ้ามันได้สักครึ่งหนึ่งของไร่อะเนาะ รวงละ400 400เท่าไหร่นะ495
495
โอ้โห
ตอนนี้อันนี้คือ ปีหน้านี่ทำนี่ต้องให้เต็มรูปแบบกว่านี้ ครับตอนนี้คือมันทดลองแล้ว จริงๆก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แล้วว่ามันจะได้อย่างนี้
ใช้แบบไม่มั่นใจใช่ไหม <laughs> คือจริงๆเนี่ย
ครับไม่แน่ใจแต่ว่า
การใช้ปุ๋ยของเราเนี่ยคือเริ่มต้นมันต้องทำยังไงก่อนพี่
ใช้ปุ๋ย
ถ้าเราทำแบบเต็มรูปแบบทำนาเราปกติเราเนี่ยคือ
เต็มรูปแบบนี้คือจะต้อง หว่านรองพื้นครับตอนไถแปรใช่
ลองพื้นก่อน อ่า
ต้องหว่านรองพื้นก่อน
ขั้นตอนแรกใช่ป่ะ
ครับ
แล้วก็ อีกทีหนึ่งคือ
แล้วก็หว่านข้าว
หว่านข้าวเสร็จ
แล้วก็ใส่อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมตอนข้าวกำลังจะตั้งท้องครับ
อ่า พี่โยใส่ปุ๋ยกี่ครั้งปกติ
สองครับ
สองครั้งใช่ไหมอ๋อสองครั้งคือบางที่เขาจะใส่รองพื้นด้วยใส่ตอนหลังจากปักดำ ประมาณ15-30 วัน
ครับ
แล้วก็มาช่วงตั้งท้องอีกทีหนึ่ง
ครับ
พี่โย
อันนี้ใส่แค่สอง
สองใช่ไหม
คือช่วง จริงๆไอ้ที่ทำนะฮะที่ทำตอนนี้นะก็คือครั้งแรกไม่ได้รองพื้น
อือฮึ
ก็หว่านข้าวปกตินี่แหละ
อืมครับ
เสร็จแล้วพอขึ้นมาได้สักประมาณเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งเราก็จะหว่านปุ๋ยดินพ่อยิ้มเนี่ย25 โล
อ๋อ
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็ตอนข้าวตั้งท้อง
อ๋อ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 ครับครับก็แค่ไม่ได้รองพื้นเฉยๆ
ก็ใช้สองครั้ง ไม่ได้รองพื้น
โอ้โห ถ้ารองพื้นนี่โอ้โหคงแบบ นะ
แต่ว่าถ้าอยากได้จริงๆจะลองปีหน้านี่จะเพิ่มสักนิดนึง
ทำจริงเลยไม่ต้องลองแล้ว <laughs> เออ
แต่ว่ารู้สึกว่าประทับใจครับเพราะว่าคือใครมาดูนี่ก็
ได้ขนาดนี้แล้วก็โอ้โหครับผม
คือถ้าดูจากแปลงข้างๆทั้งหมดเลยนะครับ
ครับครับ
ไปดูรวงได้นะครับว่า
อืม
มันจะผิดกันมาก เพราะรวงข้าวที่เขาเข้ามาเนี่ยจะรวงจะประมาณคืบหรือคืบประมาณคืบหนึ่งเนี่ยมันจะรวงเล็กๆไม่ยาวแต่นี่รวง
อืม
ดูสิครับ นี่มันดูนะ มันประมาณสัก13 นิ้วได้รวงหนึ่งเนี่ย
อืม
ฟุตกว่า
แล้วต้นมันสูงอย่างเงี้ยมันมีปัญหาไหมมันล้มไหม
ก็ไม่ล้มนะครับ
ปกติมันล้มไหม
ถ้ามีพายุเข้ามันก็ไม่ล้มครับแต่มีแปลงที่ทำสาธิตมันล้ม
ปีที่แล้วล้มไหมพี่
ล้มครับถ้าอย่างเงี้ยล้มนี่ถ้า แบบเป็นร่มอย่างเงี้ย ถ้าใช้เคมีอะล้มแน่นอนแหละครับ
อ่า
ถ้ามันอยู่ใต้ร่มไม้อะไรพวกนี้จะล้ม
อ่าแต่พอหันมาใช้ดินพ่อยิ้มแล้วยังไม่มี
ก็ไม่มีครับก็ดูได้ครับ
อ่า
<laughs> ใช้ดูได้เลยว่ามันไม่มีข้าวล้ม
ครับ อ่าอยากให้พี่โยฝากถึงเกษตรกรที่ยังลังเลเหมือนพี่โยอยู่ตอนแรก
ครับก็คือ ก็อยากแนะนำให้นะครับใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าแต่คือปุ๋ยอินทรีย์ดินพ่อยิ้มเราเนี่ยจริงๆเกษตรกรมีปัญหาในเรื่องของที่เขาปฏิเสธดิน ไอปุ๋ยอินทรีย์นี่ ส่วนหนึ่งก็คือมันเห็นผลช้า
อือฮึ
นะฮะแต่ว่าปุ๋ยดินพ่อยิ้มของที่เราใช้เนี่ยมันจะเห็นผลเร็วตรงนี้ก็คือแก้ปัญหาตรงนี้ได้คือตอบโจทย์ของเกษตรกรได้
อือฮึอืม
แล้วอยากให้เกษตรกรเนี่ยลดละเลิกไปเลยเลิกใช้ปุ๋ยเคมีไปเลยครับ
โอ้โห เลือกไปเลยนะพี่นะ
นะฮะคือเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วมันได้อย่างนี้เนี่ย สมมุติว่ามันไม่ดีกว่าสมมติว่ามันเท่ากันเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย การทำนาปีต่อๆไปเนี่ย มันจะต้องดีขึ้นเพราะว่ามันได้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันจะไปปรับปรุงดิน
อืม
แต่ถ้าเป็นอินทรีย์เนี่ยปีหน้าคุณต้องเพิ่มปุ๋ยแล้วก็จะเป็นโรคเป็นอะไรเยอะด้วย
ซื้อปุ๋ยแถมยาฆ่าแมลงใช่ไหม
มันจะเปลืองค่ายาด้วย
<laughs> ครับขอบคุณพี่โยมากครับผม
ครับ
เกิดเป็นไทยเลือดใจเกษตรกร อย่าสัญจรเข้ากรุงทิ้งทุ่งนาหนอง รักนารักไร่ด้วยใจลำพองพลิกแผ่นดินทองสืบสารงานพ่อพอ